ฮัลโหล
เออใช่เสรีภาพหรือเปล่าครับ
อ่าครับพูดอยู่ครับ
เฮ้อ รู้ไหมกว่าจะหาเบอร์แกได้เนี่ยลำบากแทบแย่นะ
อ๋อเหรอฮะ
เออพอจะจำเสียงเราได้หรือเปล่าว่าใคร
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวฮะ อืม
อ่ะ เราไม่ได้เจอแกมาตั้ง13 ปี
13 ปีอะ
เออนั่นแหละจำไม่ได้เหรอ
โทษทีจำไม่ได้ฮะ
เฮ้ยจำเสียงเราไม่ได้จริงๆอ่ะ
จำไม่ได้
อ่ะเมื่อ15 ปีก่อนแกทำอะไรอยู่
5 ปีจะทำอะไรก็เป็นเด็กประถมอ่ะ
เออเรียนที่ไหนล่ะ
ราชวินิต
แล้วเวลาหลังเลิกเรียนตอนนั้นอ่ะทำอะไร
ตอนไหน
เมื่อ15 ปีก่อนทุกเย็นหลังเลิกเรียน
ก็กลับบ้านไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยจำไม่ได้จริงเหรอว่าเล่นบาสกับใครทุกเย็นน่ะ
คือผมจำได้นะว่าตอนเย็นเนี่ยไม่เคยเล่นบาสกับใครเลย
อ้าวแล้วนี่กูเล่นอยู่กับใครอ่ะเดี๋ยวก่อนนี่ใช่เสรีภาพที่เรียนอยู่ราชวินิตใช่ไหม
ไม่ใช่สิ
ที่อยู่ห้อง5/11ใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยบ้า จำห้องที่ตัวเองเรียนไม่ได้เหรอ
อ๋อ นึกออกนะ
อ๋อนี่คือเพิ่งนึกออก
คือเปล่าคือว่ามันมีเสรีภาพอีกคนนึงอยู่คนละห้องกับเรา
งั้นนายก็ไม่ใช่เสรีภาพ
ใช่แต่ว่าคนละเสรีภาพกัน
นี่ก็ไม่ใช่ไอ้เปียกอะสิ
ไม่เคยมีใครเรียกเราว่าเปียกนะ
งั้นขอถามครั้งสุดท้ายนะ นี่ไม่ได้กะอำเราใช่ไหม
ไม่ได้อำ
งั้นก็ขอโทษแล้วกันครับพอดีผมอยากเจอเพื่อนคนนี้มาก
เอ้ยเดี๋ยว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  แล้วนี่นายไปเอาเบอร์เรามาจากไหนเนี่ย
ผมก็หาใน Google Search คำว่านายเสรีภาพกับราชวินิตแล้วก็เจอชื่อคุณ ไปสมัครประกวดโฆษณาอะไรสักอย่างแล้วผมก็เลยโทรไปถามเบอร์คุณจากบริษัทที่จัดประกวด
อืมอ๋อตอนนั้นเขาให้กรอกพวกอะไรพวกนี้ไปด้วยใช่ไหม แล้วทำไมตอนหาชื่อเพื่อนไม่ใส่นามสกุลเข้าไปด้วยล่ะจะได้หาง่ายๆไง
ก็ไม่รู้ไงสมัยเด็กเขาจำนามสกุลเพื่อนกันด้วยเหรอ
อ่าบางคนก็จำนะ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ไปเปิดในอนุสรณ์เอา
พอดีตอนป.5 ผมย้ายโรงเรียนเลยไม่มี
งั้นก็ซวยหน่อยนะ
ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามีค คนชื่อเสรีภาพสองคนในโรงเรียน
คนชื่อซ้ำกันมันแปลกนะเหรอ
แปลกดิแปลกยังขำอยู่เลยเนี่ยว่าขำตรงที่โทรผิดคนแล้วกว่าจะเก็ต
ผมว่าไอ้คุณเนี่ยแปลกกว่าอีก
งั้นขอโทษที่รบกวนอีกทีแล้วกันครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าอู้ดิ เหลือของอีกต้องหลายลังให้ยกเนี่ย
ไม่เอาแล้ว ของเธอเยอะเองทำไม เกลียด
ว่าแต่แน่ใจนะว่าห้องนี้อ่ะ
ห้องนี้แหละพอดีมันว่างอยู่อ่ะแล้วมันก็กว้างดีไม่ใช่เหรอ
อืม กว้างมากอ่ะ
พอดีพ่อเรา เห็นว่ามันเป็นตึกสำนักงานมาก่อนไงก็เลยซื้อต่อ
อย่างงี้พ่อเธอคงไม่ได้ซื้อไว้แค่อยู่อย่างเดียวใช่ปะ
ก็ปกติชั้นสองชั้นสามก็มีคนมาเช่ามันทำออฟฟิศนะเรื่อยๆชั้นสี่ตอนแรกก็จะทำเป็นห้องประชุมแต่สุดท้ายไม่เคยมีใครมาใช้เลย
อืม แต่ เหมือนห้องมันจะโล่งไปหน่อยนะ
เห็นแม่เขาเก็บพวกเก้าอี้โต๊ะตู้อะไรไว้ในห้องอีกอันนึงอะ ยังไงวันนี้เอาเสื่อไปปูนอนพื้นก่อนได้ไหม
เฮ้ย สบาย ตอนอยู่ขอนแก่นนะเราก็นอนพื้นตลอดแหละ ไม่ต้องรบกวนคุณน้ามากหรอก
อืม ทำไมไม่ไปอยู่หอสบายกว่าตรงนี้ตั้งเยอะ
อยู่หอเหรอไม่เอาอ่ะแพงก็แพง อยู่บ้านเสเนี่ยสบายออก ใกล้มอด้วย อืม ว่าแต่ ดูเหมือนเมื่อกี้เห็นว่าข้างนอกกว้างนี่นะ เฮ้ยไปเดินเล่นกันป่ะ
เย็นแล้ว คนเยอะ ไม่ไปอะ
อืม งั้นก็ฝากเสยกของหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปข้างนอกแป๊บนึง เอาอะไรไหมอ่ะ
ไม่เอา เออ เห็นว่าตอนเย็นเดี๋ยวแม่ก็จะพาไปกินข้าวข้างนอกนะ กลับมาแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวจะรีบไปรีบกลับ
ฮัลโหลครับ
ผมหาที่อยู่ของเขาเจอแล้วนะ
นี่ใครครับเนี่ย
ผมเสรีภาพคุณที่คุณโทรหาตะกี้
อ๋อเสรีภาพที่ไม่ใช่เสรีภาพนี่เองว่าไงครับ
จะบอกว่าผมเจอที่อยู่ของเสรีภาพอีกคนที่คุณตามหาอยู่แล้ว
เฮ้ยพูดเป็นเล่นคุณหาเจอได้ไงเนี่ย
ก็จากหนังสือรุ่นที่ผมมีแต่คุณไม่มีไง
อ๋อเหรอฮะงั้นแปลว่ามีทั้งที่อยู่และเบอร์โทรใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวผม message ไปให้แล้วกัน
โอ้ได้ได้ครับดีเลยดีดีดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับ
ฮะแหมคนชื่อเสรีภาพนี่น่าคบทุกคนเลยนะครับ
ผมไม่รู้สึกว่าผมน่าคบเท่าไหร่นะ
แต่แบบนี้ก็ดีครับผมเปิดใจดีผมชอบครับไว้ผมเจอเสรีภาพเมื่อไหร่ผมขอเลี้ยงข้าวคุณมื้อหนึ่งนะครับห้ามปฏิเสธนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องหรอก
ผมไม่ฟังคุณหรอกครับ แค่นี้นะครับ เฮ้ยเร็วไปแล้ว
ที่ไหนเขาเอาเต็นท์มากางในตึกกัน
อ้าว ก็ห้างที่ขายเต็นท์ไง
ไม่เอามาจากไหนอะ
ก็พอดีที่ชมรมเขาไปต่างจังหวัดกันบ่อยเห็นเขามีเยอะก็เลยยืมเขามา
บอกชอบนอนพื้นไม่ใช่เหรอ
ก็ห้องมันโล่งไปหน่อยนอนแล้วมันไม่สบาย คนเราอะนะรู้สึกปลอดภัยกว่านะเว้ยถ้าอยู่ในที่แคบอะ ก็เหมือนที่พวกมนุษย์ยุคหินเขาไปอยู่ในถ้ำกันไง
แล้วมันนอนสบายไหม
ถึงอยากจะเข้ามาก็ไม่ให้เข้าหรอก ข้างในอะพื้นที่อธิปไตยส่วนตัวของหญิงสาวอย่ะ
อ่าฮะดีสบาย น่าจะสบายอยู่
แล้วว่าแต่ที่อยู่ในจานอะคุณน้าฝากมาให้ใช่ปะ
แม่เขาบอกให้มากินด้วยกันแต่ว่าเธอจะเอาเข้าไปกินในอธิปไตยอะไรของเธอก็ตามสบาย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวออกไปกินข้างนอกไปดูทีวีด้วยไป
มันบอกว่าไง
เออพอดีเบอร์ที่ได้มันไม่ติดว่ะเลยกะจะไปหาที่บ้านเลย
ก็ดีแล้วนี่
ก็เลยอยากชวนให้ไปด้วยกันสนใจไหม
อืม ไม่อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรับถึงบ้านพรุ่งนี้เลยนะตอนบ่ายโมงโอเคนะ
เอ้ยแล้วนายมันรู้เราอยู่ที่ไหนได้ไงวะ
รู้ดิก็ที่เดิมแหละที่เบอร์มือถือเขายังบอกเลย
เอ้ยไม่ต้องเอาเฮ้ย อะไรของแม่งวะ
อ๋อก็อย่างที่พี่บอก คือก็คิดแบบนี้นาน อ๋อ อืมอืมอืม เข้าใจเข้าใจ ก็เลยว่าคิดได้หลายทางเลย ค่ะค่ะ อืม
มองอะไร
เปล่าเสแหละ มอยก็อยากจะถามว่าเมื่อกี้เราคุยกับใครอยู่
คิดไปเองว่า
ก็ เป็นรุ่นพี่ที่คณะ เป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มองโลกได้แตกมากด้วยอ่ะ เราว่าเสน่าจะลองไปคุยกับเขาดูนะ
ไม่เอาอะ คุยกับมันไม่น่าสนใจตรงไหนเลย
อยากดูข่าวอ่ะ
เล่นเกมอยู่เนี่ย
เอางี้แข่งกัน ถ้าเสแพ้ดูข่าว
แล้วเราชนะอ่ะ
ก็เล่นไปดิ
อืม รอก่อน
เหมือนพังกำไร การทดสอบการตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ที่แสมสารยังคงมีความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมคณะทำงานทั้งหมดนะครับ ก่อนที่ทัพเรือภาคหนึ่งจะเป็นเจ้าภาพ
สวัสดีเราณรงค์นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเราว่าเราคุ้นหน้านายมากเลยว่ะเราต้องเคยเห็นหน้านายแน่เลยว่ะ
แต่เราไม่คุ้นหน้านายเลยนะจริง
อ๋อไม่แปลกไม่แปลกตอนนี้เราเท่กว่าตอนนั้นตั้งเยอะ
เหลืออีกอันหนึ่งลูกเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันลูกเหลืออีกอันเอาไหมลูก เอาไหม เอาไหมลูก
เสรีภาพอยู่ปะครับ
เออไม่อยู่ลูกไม่อยู่ไม่ได้กลับบ้านมา2 ปีแล้ว
อ๋อแล้วมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
อืม ไม่มีอะจ้ะ ยายใช้มือถือไม่เป็น
แล้วคุณยายพอทราบไหมครับว่าเขาไปทำอะไรที่ไหน
เอยายไม่ทราบนะเดี๋ยวนึกก่อนนึกก่อน นึกก่อนนึกก่อน เออเข้ามาข้างในก่อนดีกว่าลูก
อ่ะ
อ่ะลองอ่านดูนะลูก ยายก็อ่านไม่ค่อยไหว เปียกมันก็ส่งมาให้เรื่อยๆ
อืม เอ๊ะแล้วแบบนี้ผมไปนั่งห้องเปียกได้ป่ะครับ
ได้ลูกได้
อ๋อ
ได้ได้ เออ จะเอาอะไรดี ชากาแฟโอวัลตินหรือโออิชิ
อ๋อน้ำเปล่าก็พอครับ
เหรอลูกเหรอ
โออิชินี่รสอะไรครับ
ชาเขียว
นี่รอเราอยู่เหรอ
แม่เขาเป็นห่วง
ก็โทรบอกคุณน้าแล้วนี่ว่าวันนี้จะกลับดึกอะ
แม่ให้เราเฝ้า อันนี้ไปเที่ยวไหนมา
ไม่ได้เที่ยวไปทำงานค่ายที่มหาลัยมาเนี่ย
อ๋อเหรอ
จะกินมาม่าเอาด้วยปะ ว่าแต่ เสไปเรียนแล้วก็กลับบ้านอ่ะไม่เบื่อบ้างเหรอ
เรียนเลิกแล้วไม่เห็นมีอะไรทำเลย อยู่ทำไม
เฮ้ยงั้นเอางี้ไปเข้าค่ายกับเราปะ สนุกด้วยนะแล้วก็สาวเยอะด้วย
ไม่เอาเหม็นหน้าไฟอะไรตรงไหนเนี่ย
ก็ไม่ยอมทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่บ่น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 ตลอดไง เออนี่เส รู้ป่ะว่าตอนที่พ่อแม่เราอยู่มหาลัยอ่ะแม่ของเราอ่ะกับพ่อของเสอ่ะเป็นแฟนกัน
อืม อืม รู้ แล้วทำไมอ่ะ
ก็ เราสองคนก็ เกือบจะได้เป็นพี่น้องกันนะ
เราว่าเกือบจะไม่มีเราทั้งคู่แล้วมากกว่า นี่ที่อยู่เขาเปลี่ยนไปตลอดเลยนะเนี่ย มีหลายจังหวัดมากเลย ทั้งใต้ทั้งเหนือ
เออ
ไปทั่วเลยนะ
แล้วไอ้วันสุดท้ายเขียนว่าไงบ้างอะ
หาอยู่เนี่ย แต่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าไปแล้วเปลี่ยนที่หรือเปล่า
อืมแล้วตกลงเปียกมาทำงานอะไรอ่ะ
เป็นนักเขียนสารคดีลงนิตยสารนะ
อ๋อเหรอ แล้วอ่านงานของมันยังอ่ะ
ยังอะ
ลองสิ จะได้รู้จักกัน
แล้วนายโมทำอะไรอยู่ทำไมไม่มาช่วยกันดูอะ
สำรวจชีวิตของเสรีภาพที่เรา ตกหล่นไปมั้ง
ได้ความว่าไงบ้าง
อืม ก็คงมีชีวิตที่ดีอะมั้งเออ ก็แต่ก็ต้องไปเจอมันก่อนแหละ อืม โอ้ย เฮ้ย ตอนเด็กนายมี แบบนี้วะไอ้ที่เวลาจะทำกริยาอะไรแบบต้องตั้งชื่อท่า แบบเวลาเตะบอลต้องมีชื่อท่าหรือว่า ขึ้นบันไดเงี้ยต้องมีท่าประจำอ่ะมีปะ
ไม่มี
เฮ้ยต้องมีบ้างดิ
ไม่มี
เฮ้ยนิดนึงอ่ะไม่มีเหรอ
เออ จะไปไหน
ไป ที่ชุมนุมอ่ะ
ม็อบนะ เธอจะบ้า
อย่าบอกคุณน้าก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอไม่รู้เหรอที่นั่นมันอันตรายอะ
เอาหน้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเราไปกับรุ่นพี่กับเพื่อนก็ตั้งหลายคน
ไปกันเยอะแยะไปทำอะไร
ก็ไปทำประโยชน์อ่ะ
ประโยชน์เธออย่ามาปัญญาอ่อนนะ ไอ้ทั้งสองฝ่ายมันก็เหี้ยพอกันยิ่งไอ้แกนนำเธอดูมันเลยดูหน้าแต่ละคนดิ
เสไม่เคยไปใช้ชีวิตตรงนั้นน่ะไม่เคยไปสัมผัสพูดคุยกับคนตรงนั้นเสเข้าใจอะไร
คนที่อยู่ตรงนั้นก็โดนล้างสมองทั้งนั้นน่ะ
คนเราอ่ะที่มันเห็นกับประเทศชาติจริงๆมันก็มีนะเสแต่อย่ามาเหมารวมดิ คนไม่ทำอะไรอย่างเสไม่มีวันเข้าใจหรอกเว้ย
แล้วเธอไปเธอทำอะไรได้
แล้วเสคิดว่าเสอยู่เฉยๆเสทำอะไรได้อ่ะ
เธอมองโลกให้มันแบบ มันสมจริงหน่อยเถอะ
เราก็มองตามความเป็นจริงซึ่งความเป็นจริงมันมีหลายมิติของมันนะเส
พอ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกภาษาของเธอ
เสไม่รู้เรื่อง แต่เสก็ไม่เคยพยายามที่จะเข้าใจมันเลยอ่ะ
คือยังไงก็จะไปใช่ไหม
อืม เราคงทนอยู่การอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้หรอก
เราจะบอกแม่แล้วนะ
ฝากขอโทษคุณน้าด้วยก็แล้วกัน
เฮ้ยฝันร้ายว่ะ ได้เบอร์กับที่อยู่เข้ามาแล้วนะ เมื่อกี้ลองโทรไปถามกองบกดูอะ เฮ้ยเมื่อกี้เราฝันร้ายว่ะ ฝันว่าอะไร
ข้าวเช้าเสร็จแล้วลูก
อืมย่าครับมีซอสแม็กกี้ป่ะครับ
อ๋อมีจ้ะมีลูก อันนี้ลูกอ่ะ
เอยย่าครับนี่มันซอสพริกครับซอสแม็กกี้ที่มันเค็มๆอะครับ
แม่เอาผลไม้ให้กิน
อืม วางไว้นั่นน่ะ เดี๋ยวออกไปกิน
เขาเอามาให้กินด้วยกัน เดี๋ยวเรากินของเราเสร็จแล้วก็ออกไปแล้วกันนะ
คุณน้าว่าไงบ้างอะ
เขาก็ไม่ได้โกรธหรอก ก็แค่เป็นห่วง มันก็ดีแล้วแหละ เธอกลับมาไม่เป็นไร
ภาพมันยังติดตาอยู่เลยอะ
ก็เห็นอยู่ในข่าวเหมือนกัน
เรา มีอะไรอยากจะซ้ำเติมปะ
มี แต่ยังนึกไม่ออก
เสียดายนะจะได้เถียงซะหน่อย
ยังไงก็เถียงสู้เธอไม่ได้อยู่แล้ว
พูดตรงๆเลยนะ เราชอบชื่อเสรีภาพมากเลยอะ
อ้าวเหรอ ยกให้ก็ได้นะ เอาไปเลย
ถ้ามีคนชื่อเสรีภาพอยู่จริงๆเราคงอยากจะทำความรู้จักกับเขา
นี่มีนัยยะจะประชดอะไรเปล่า
เปล่า อืม เนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็จะทำทีสิสเสร็จแล้วอะ กะว่าจะไป backpack เที่ยวเรื่อยๆสักปีอะ
พ่อเธอยอมเหรอ
ไม่ยอมก็ต้องยอมอะ
เที่ยวไปเรื่อยๆปีหนึ่งเลยเนี่ยนะ
เปล่าหรอกก็ แค่อยากจะเห็นความจริงตามที่ต่างๆอะ แล้วก็คงหางานทำระหว่างทางไปด้วยนั่นแหละ
ไอการไปมองโลกอะไรให้แตกแบบของเธอนะ
อืม
ไปคนเดียว
ก็ มีคนไปด้วยคนหนึ่งอะ เราไม่ถามหรอว่าจะไปกับใคร
อืม ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยเหรอ แหมมีนายอยู่ด้วยแบบดีนะ จัดการอะไรให้ตลอดเลยอะเจ๋งมาก อย่า
ลองโทรหาเสรีภาพดูยังล่ะเผื่อไว้
ไม่เอาอ่ะจะเซอร์ไพรส์
ไม่น่าถึงอยากเจอเสรีภาพนักเนี่ย
อ๋อ ก็คือวันหนึ่งมันแบบ มารู้ว่าตัวเองไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนสมัยประถมเลยก็เลย อยากติดต่อกับเพื่อนแล้วถ้าเกิดอยากเจอเพื่อนคนแรกก็คงเป็นมัน
แสดงว่าสนิทกัน
เปล่าเปล่าแค่แบบเคยเล่นบาสด้วยกันเฉยๆตอนรอแม่มันมารับ
อ๋อ
ก็คือความจริงคือตอนอยู่ในห้องก็คือก็แกล้งมันอ่ะก็เห็นมันนั่งอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ฮะเออแกล้งมันแล้วก็ตอนเย็นทุกเย็นก็เลยชวนมันมาเล่นด้วยกัน
แล้วคิดยังไงอะตอนนี้อยากมาเจอ
ก็พอดีมีแวบหนึ่งในหัวตอนนั้นนะ ก็อยากรู้ว่าไอ้เปียกโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วมันจะเป็นไงไง แล้วแบบจากที่นายอ่านงานมันอะ นายว่าไง
ก็เขียนโอเคนะ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้เปียก
ก็คิดว่าอยากให้คนคนหนึ่งมาเจอกับนายเสรีภาพคนนี้ดูเหมือนกัน น่าจะเข้ากันได้ดี
เหรอใครอะ
เพื่อนคนนึง
ทำไมไม่ชวนมา
ไม่รู้เขาอยู่ไหนแล้วอ่ะ ไม่เจอกันได้2 ปีแล้วมั้ง
แล้วอยากเจอไหมวะ
เขาคงไม่ค่อยอยากเจอเราเท่าไหร่วะ
เปล่าเราถามว่านายอยากเจอเขาหรือเปล่า